สวัสดีครับชาว YouTube นะครับผมวันนี้ผมเต็มตัวเดินกลับมาตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่นะครับ แล้วก็ จะถ่ายบรรยากาศของจังหวัดน่านนะครับ ให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านครับ ไม่ใช่หมู่บ้านเนี่ยบ้านสามพี่น้อง นะ นะครับ ก็บรรยากาศดีครับ เย็นตอนเช้าจะมีหมอกลงหมอกอะไร นะครับ แล้วก็ต้นไม้สวยงามครับ พาไปดูแม่น้ำครับ เดี๋ยวสงกรานต์ผมก็มาอีกถ้า ไม่มาก็ ต้องขอไปครับ เพราะว่า ทางผมต้องมีออเดอร์ทำเนาะ ทำเกี่ยวกับอ่า โมเดลเริ่มรับออเดอร์แล้ว ตอนนี้สามคิวแล้วครับ ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ แค่พาครับบน นี่เป็นบ้านย่านะครับผมบ้านย่าบรรยากาศเย็นมากตอนนี้ยังเย็นอยู่ครับ เก็บอย่างพระ <laughs> ผ้านี่คือผักนะครับผม ผ้านี่คือผักนะ คนเหนือครับผม เนี่ยบรรยากาศคนเหนือ ก็มีประมาณนี้นะ เนี่ย บรรยากาศของจังหวัดน่านนะครับผม ต้นมีต้นไม้ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ นี่ครับ อ่าก็น้องสาวอยู่บนบ้านครับผมตอนนี้ กำลังทำข้าวกัน นะ ทำข้าวกัน เดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปทำเกี่ยวกับถ่าย YouTube เกี่ยวกับรถโมเดลต่อที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ แล้วก็ อ่า จะรับออเดอร์ เดี๋ยวพูดอีกรอบนึงจะรับออเดอร์นะครับ ถึงวันจันทร์แล้ว ศุกร์นะครับผม เสาร์อาทิตย์งดรับนะครับ เพราะว่าเป็นพักผ่อนของผมนะครับ ผมพูดก่อนที่จะทำนะครับผม เพราะว่า คิวมันจะเริ่มเยอะ เพราะว่ามันช้าฝีมือมัน ต้องเก็บรายละเอียดเยอะนะครับผมตามทำตามลูกค้าครับ เพราะว่า
สาวดีเนาะ
<laughs>